แล้วก็นมให้กับเราในวันนี้นะคะ วันนี้ก็มีคุณยายน้องเฟยเฟยนะคะ เป็นตัวแทนนะคะของคุณแม่นะคะ เราจะร้องเพลงอวยพรให้น้องเฟยเฟยนะคะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะคะ
โอเค อ่าเดี๋ยวนะ
เจลลี่อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวใจเย็น มันต้องเริ่มดีๆ เดี๋ยวมันคนเดียว
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เป่าแรงๆเลยลูกเป่าแรงๆ
ให้สุขสันต์
เป่าแรงๆลูก
เดี๋ยวหมดแรง
หมดแรง